ຢຸດ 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 ຢຸດ. ຄູນີ້ມາ ແລ່ນເຖາະແມ່.
ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมโฮมรูม 3 เวลา คือ 1. ตอนเช้าหลังกิจกรรมหน้าเสาธง 2. ก่อนเข้าห้องเรียนภาคบ่าย และ 3. หน้าเสาธงหลังเลิกเรียน กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้ครูและนักเรียนได้ใกล้ชิดกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อให้เกิดความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับนักเรียน ครูรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เมื่อเกิดปัญหาสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการช่วยเหลือโดยเฉพาะการให้คำปรึกษา จะไม่มีสูตรการช่วยเหลือสำเร็จที่ตายตัว เพียงแต่มีแนวทาง กระบวนการ หรือทักษะ ที่ครูแต่ละคนสามารถเรียนรู้ ฝึกฝน เพื่อการนำไปใช้ให้เหมาะกับแต่ละปัญหาในนักเรียนแต่ละคน